จอดรถไถนาไว้ข้างคันแท เมื่อหูข่าวจากอีแมนบ่วะ
ก็ซิงเกิลเพลงช้าๆ
ไอ้ยังเพลงเพลงเพลงยังก่อนเนี่ย
ไอตอกมันกา
เพลงเพลงยังก่อนครับ
ใส่ว่าจะมาทิมกัน
เพลงยังก่อน
ช่วยงานที่ร้านเหล้า
โอ
อาจารย์นักมือกลองจำได้
้ โอ้ขอกระทาไปสันละ
เอ้ยจังเมียนบ่นอจังบ่ได้
บอก
วิ่งมาจาก
ขอบคุณหลายๆลูกพระบิดา
โอ้ย ก่อนอื่นหัวหน้าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้จัดงานนำอา
ผู้ใดครับ
ปาโมดและก็เฮียบอย
อ๋อ อ๋อปรับเอ่ย
ประคุณอาปาปาปาโมด
ปรับประโมท
ครับผม
แล้วก็เฮีย
เฮียบอย
ขอบคุณหลายๆเด้อปราปราโมทเด้ย
ครับผม
นะครับที่ให้โอกาสกับลูกแพรวได้พรสำหรับคำคืนนี้มามอบความสุขให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ นะครับถือว่าซ้ำนี่บ่ธรรมดาได้ครับ
โอ้ย
ในยุคนี้
ยุคนี้ครับ
ครับ
ปกติหัวหน้า สมัยตะกี้เนาะคันว่าถอดสามพันนี่คือว่า พับเวทีหนีโลด
การมันก็ไปตามยุคตามสมัยนะครับ
ครับผม
สมสมัยนี้ก็ยุคเปลี่ยนไทย
ฮะ
ศิลปินบ่แม่นไทยแบบผ้าขี่ได้บ่แม่น ยุคเปลี่ยนยุคเปลี่ยนไทยเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย
พี่ตาเรื่อง
แฟนแฟนเพลงแฟนหมอลำกา
ครับผมเปลี่ยน
เปลี่ยนไทยเปลี่ยนเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย
แต่ก็ยังว่า บ่ลืมหัวหน้า
ครับ
ลูกแพรวไลพรผลงานยังติดชาติอยู่ในหูไม่หลับแฟนเพลงพี่น้องสู้ผู้สู่คนผู้ใดยังหักยังแพงหัวหน้าปรบมือนะครับผมโอ้ย
ครับ
เออ คุณ
สิโอ้ย
อันผัวเมียกันเขาดูแลกันที่แท้จัง
ของของผู้ใดเนี่ย กินไปเนี่ย
ของของหัวหน้าของหัวหน้าละ เออ
โอ้ยมันบ่แมนเด้อเนี่ย
<laughs>
มันสิ
ไอ้ยัง
มันสิเป็นเอ็มร้อยห้าสิบเปิดฝาคืออีจืดว่านี่ตัวนี้
บ่แม่นอันนี้น้ำเปล่า
ที่ไปที่มาของเอ็มร้อยห้าสิบเปิดฝาเข้าใจว่า
บ่เข้าใจ
อีเจือนมันไปหายางยามมือเศร้า
เยิน
มันเออเจือนเท่านี้ละมันเลยไปพ่อขวดเอ็มร้อยห้าสิบอยู่เงากล้วย
เด้
เออห่วยเสียงปั๊บขวดเอ็มร้อยห้าสิบตัวนี้พอนะ
<laughs>
พอแต่พอแต่เปิดฝาออกมาเนี่ย
เป็นจังไง
เตะเข้าไปมันเงียวข้างๆนี่แล้ว
โอ้ ย เงี้ยวผู้ใดเงี้ยวหัวหน้าลูกแพ้บ้างเหรอวะ
พอแล้ว ก็เลยได้ที่มาว่านี่พ่อเอ็มร้อยห้าสิบเปิดฝาไม่แล้วพอนะ
หัวหน้า
ครับ
มีมีหางานให้หัวหน้าเห็นนิดนึง คันหัวหน้าเอิ้นอันแฟนเพลงอยู่ข้างนอกเขามาได้นี่ผมจะให้หัวหน้าสองหมื่นห้ามานี่ผู้เดียว
อันคันคันสีเฮ็ดจังสันมีแนวเฮ็ดง่ายกว่านั้นกว่า
ว่า
มีอยู่เฮ็ดง่ายกว่านั้น
เฮ็ดมาจากไหน
มั่งสังกะสีแล้วไปอ้อมเอาเพิ่นเลย
โอ้ ย ผู้ใดซอยหัวหน้ามากมาดิ
นี่นี่สีง่ายกว่าอันแรกอยู่
โอ้
รอไปฮอดแม่ค้าเลยบ้าเนี่ย
เพิ่นกินเลยหัวหน้าอันน่ะขอเสียงหน่อยคนจะขนอก ลูกแพรอะไรพรมาแล้ว โอ้ยสร้างมาตกรถได้นะ
สาวโรงงานนี่นะ
เออ
มีมีกลุ่มสาวโรงงาน
เล่ากำลังมาแต่บ้านเฮาบ่ท่านได้มีเงินพอปันใด
มีอยู่
ผู้ใดพอมีแต่สามพันเนี่ยไปซื้อมา
โอ้โห
ท่านได้มีโม
โดยเฉพาะมื้อนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งขอบคุณป๋าปราโมท
ครับ
นะครับแล้วก็เฮียบอยบ่
ครับ ครับ
แม่นบ่ครับแม่
เฮียบอย
ครับผม
ไม่นอ
จับมือบ่ได้ได้เพิ่นเนี่ยเขาจับมือแล้วมันเก่ารวด
เป็นไง
เออเป็นจังได
เอาดีๆ
โอ้ยว่าจังไดจับมือผู้ขาแล้วมันเก่ารวดอาจารย์วันพ้นก็ได้
กับปราโมทและเฮียบอยนะครับผมที่เปิดโอกาสและรักและเมตตาทีมงานลูกแพรอุไรพรนะครับได้มาบอกความสุขความดันไปที่พี่น้องชาวจังหวัด
ครับ ครับ
นนทบุรีบางบัวทองสัวสัวให้เล่าเนี่ย เออ เออ
ไออาจารย์ยันเล่นเล่นเพลงเขาเหยียบซ่านดังให้ผมด้วย
พยาสั้นดัง
เอาเอาคอร์ดจับจับลองจับคอร์ดคอร์ด D minor บ้างกันเลย เอาคอร์ดใดดีวะเอาเฮือเฮือมัน F minor วะลองลอง
จากได้ผมโมโหนะคุณ
สโลสเล โซเซมาหาผู้สาวมือนี้บ่ได้เมาเหล้า แต่วันนี้อายเมาใจ มาเพื่อสิถามความจริงมันเป็นจังใด เขาว่าเธอมีแฟนใหม่ เตรียมตัวเตรียมใจแต่งงาน น้ำตาไหลยาว ผู้สาวบอกว่าเป็นแล้วหัวใจของอายปันแก้วแตกเปรี้ยงเสียงดังกังวาน ก้มหน้าห้องไห้ บอกอายผู้ใดเดินทางสู่สีลงลูกลูกลานกลับบ้านเหมือนคนไกลตา ผู้บ่าวบ้านใด ทำไมถึงบังอาจจัง มาเหยียบซานดัง ถึงถิ่นสิ้นความเกรงใจ ลวงคองูเห่า มาแย่งผู้สาวไป เธอก็รู้เห็นเป็นใจ เข้าสู่ประตูวิวาห์ วันเช่ายินดองขอร้องเอียงจักหน่อย ช่วยเปิดเครื่องไฟค่อยๆอย่าปล่อยเสียงลอยลมมา บ่อยากฟังเสียงเอิ้นขวัญวันเจ้าวิวาแค่นี้ก็เจ็บหนักหนา เขามาเหยียบ สา นดัง อาย
จากลูกแพรเรพรจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ฝากไว้ด้วยครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ แฟนเพลงที่อยู่ด้านนอกยังมีเวลานะครับผมเบียร์สดรสชาติดีสนับสนุนเข้ามาได้นะพี่ทีครับ
ผู้บ่าวบ้านใด ทำไมถึงบังอาจจัง ไม่เหยียบซาดัง ถึงถิ่นสิ้นความเกรงใจ ลวงของงูเห่า มาแย่งผู้สาวไป เธอก็รู้เห็นเป็นใจ เข้าสู่ประตูวิวา วันเจ้ากินดองขอร้องเอียงจะหน่อย ช่วยเปิดเครื่องไฟค่อยๆ อย่าปล่อยเสียงลอยลมมา บ่อยากฟังเสียงเอิ้นขวัญวันเจ้าวิวาแค่นี้ก็เจ็บหนักหนา เขามาเหยียบสารดัง เขามาเหยียบ สารดัง
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
ครับ